มาดามแป้ง ประกาศอัดฉีดทีมชาติไทย ห้า ล้านหลังล้างอาถรรพ์คว้าแชมป์คิงคัพ มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศอัดฉีดเงินให้กับฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นจำนวนรวม ห้า ล้านหลังทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพสมัยที่ สิบหก ที่จังหวัดสงขลามาครองได้สำเร็จสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติซีเรียไป สองถึงหนึ่ง จากประตูของเอกนิษฐ์ปัญญาและชนาธิปสงกระสินส่วนซีเรียได้ประตูตีไข่แตกจากเอเซเกลฮาม โดยมาดามแป้งกล่าวว่าขอบคุณแฟนบอลคนไทยโดยเฉพาะที่อยู่ในภาคใต้และแฟนบอลที่เชียร์ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีนี่ก็เป็นแชมป์คิงคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครั้งที่ ห้าสิบ ที่ทีมชาติไทยมาคว้าแชมป์ในต่างจังหวัดภายใต้การนำของกัปตันทีมชนาธิปสงกระสินและภายใต้การนำของโค้ชอิชิอิซึ่งทางอิชิอิก็ทำคิงคัพครั้งนี้เป็นครั้งแรกเช่นกันวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีใจมากเป็นอะไรที่เรารอคอยมานานแล้วก็มีคนพูดว่าจะแก้อาถรรพ์ได้ไหมเพราะไม่เคยได้แชมป์นี้ในต่างจังหวัดและแชมป์ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบหก ตั้งแต่มีการพระราชทานถ้วยมาซึ่งถ้ามองถ้วยนี้ก็ถือเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยและเก่าแก่ที่สุดอันดับสองในเอเชียต่อจากเมอร์เดกาของมาเลเซียแป้งดีใจเพราะว่าอยู่ในทัวร์นาเมนต์คิงคัพมาสองครั้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยจนมาคว้าแชมป์ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ช่วยกันเล่นทุกคนตั้งใจกันจริงๆและก็ทีมชาติซีเรียไม่ใช่ไม่เก่งอยู่อันดับ เก้าสิบสอง ถือว่าทำผลงานได้ดีมากในช่วงสุดท้ายก็บีบหัวใจคนดูทุกคนแป้งเห็นทุกคนทั้งที่สนามสวดมนต์ภาวนาและชนาธิปก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังสมกับเป็นกัปตันคู่บุญขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่เผยแพร่ข่าวของทีมชาติไทยเราเชื่อว่าการได้ชัยชนะในถ้วยคิงคัพในครั้งนี้จะสร้างกระแสความนิยมของฟุตบอลทีมชาติเรากลับมาสร้างกระแสฟุตบอลในทุกจังหวัดแป้งเชื่อว่าไม่ใช่แค่เฉพาะที่ภาคใต้แต่ว่าทุกภาคก็น่าจะมีโอกาสในการจัดคิงคัพครั้งต่อไปวันนี้ได้เห็นพลังของแฟนบอลภาคใต้อย่างแท้จริงก็ขอบพระคุณจากใจวันนี้ก็มีการอัดฉีดจำนวน ห้า ล้านบาทกับน้องๆที่ได้เป็นแชมป์สำหรับแป้งแป้งไม่ใช่ super star ไม่ใช่นักฟุตบอลตั้งแต่ลงสนามบินก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากมีการขอถ่ายรูปทุกคนน่ารักมากเราจะเห็นว่าแฟนบอลเต็มสนามแต่ว่าเชียร์กันด้วยพลังเชียร์อย่างแท้จริงเชียร์ที่ให้เกียรติฝั่งตรงกันข้ามจะเห็นว่ามีการปรบมือให้ตลอดแป้งก็เห็นพลังของคนใต้และได้เจอคนใต้จากหลายจังหวัดทั้งมาจากสตูลปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงจังหวัดอื่นๆก็ประทับใจมากต้องบอกว่ามาที่นี่สนามแตกจริงๆถ้ามี สามหมื่น ที่ก็คงขายบัตรได้ สามหมื่น ที่ก็เป็นการจารึกประวัติศาสตร์แชมป์คิงคัพที่ต่างจังหวัดที่สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาค่ะขอบคุณค่ะขณะที่มาซาทาดะอิชิอิกล่าวว่าอย่างที่ผมพูดไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่าแฟนบอลที่มาเชียร์เราไม่ว่าจะในสนามหรือในเชียร์ผ่านทีวีทุกคนมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เราทำผลงานได้ดีครั้งนี้เรามีชนาธิปเป็นกัปตันทีมก็ทำให้บรรยากาศในทีมดีและทุกคนต่างก็มีความมุ่งมั่นในการซ้อมแน่นอนว่าสภาพสนามรวมถึงสภาพอากาศในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์กันจนทำให้นักฟุตบอลมีพลังลงเล่นกันตลอดทั้งเกม ส่วนชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยกล่าวว่าสำหรับผมรางวัล Man of the Match ไม่ได้สำคัญเท่ากับชัยชนะขอบคุณโค้ชอิชิอิที่ทำให้การซ้อมเต็มไปด้วยประสิทธิภาพและต้องชื่นชมความกล้าของโค้ชในการเลือกนักฟุตบอลมาติดทีมชาติผมคิดว่าทุกคนที่ติดต่างมีความสามารถและเป็นครั้งแรกที่ผมต้องรับไว้นักเตะทุกคนผมเป็นรุ่นพี่ก็จะเป็นเหมือนสะพานที่ส่งต่อไปยังรุ่นน้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนในการทำให้เราได้แชมป์ขอบคุณแฟนบอลสงขลาขอบคุณแฟนบอลทางบ้านผมรู้สึกโคตรประทับใจที่สำคัญต้องขอบคุณมาดามแป้งและพี่ๆในสมาคมทุกคนที่มาจัดการแข่งขันครั้งนี้รวมถึงโค้ชและสตาฟโค้ชทุกคนรวมถึงน้องๆทุกคนผมเป็นพี่ใหญ่ก็ยังเป็นเจเหมือนเดิมก็มีหน้าที่รับไหว้น้องๆก็รู้สึกขอบคุณน้องๆทุกคนและอยากบอกน้องๆทุกคนว่าที่เราได้มาติดทีมชาติมันไม่ใช่เพราะดวงแต่เป็นเพราะฝีเท้ารู้สึกพวกเขาน่าจะเป็นยุคใหม่ยุคผมวันหนึ่งก็อาจจะต้องจากลาก็จะเป็นเหมือนสะพานให้น้องๆฝากน้องๆด้วยนะครับขอบคุณแฟนบอลชาวสงขลาด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์รอบต่อไปทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกสองนัดในฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการประกาศทีมคู่ต่อสู้รวมถึงวันเวลาและสถานที่ทำการแข่งขันให้ทราบอีกครั้งในภายหลังลุ้นยันทดเจ็บทีมชาติไทยพลิกเกมคว่ำซีเรีย สองถึงหนึ่ง ครองแชมป์ถ้วยคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ชนาธิปคว้า เอ็ม วี พี หลังซัดประตูชัยพาช้างศึกคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ อันดับโลกพุ่งทันทีหลังทีมชาติไทยผลงานดีคว้าแชมป์ถ้วยคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ประวัติมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกหญิงคนแรกของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย